วันนั้นก็รับช่อพี่แนทก็รับช่อพี่แนทก็บอกว่าแจ้งไปในกลุ่มว่าให้ขยับรถ หน่อยนะครับพรุ่งนี้จะมีเต็นท์มาลง เพื่อออฟสเตทฟัสรับช่อแล้วอุ้ย เต็นท์ลงเลยเหรออะไร แค่ออฟคนเดียวเนี่ย ทีนี้ก็ พี่นัทก็นัด4 โมงเย็นนัดร้านต่างๆนัดผมด้วยผมก็มา4 โมงเย็นเต็นท์ก็กาง ร้านก็ยังไม่มามันก็ไม่มีช่อวางผมจะกางเต็นท์ทำไมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกมั้งอย่างเงี้ยปุ๊บทีนี้ก็4 โมงผมก็รับร้านพี่พรก่อนรับเรื่อยๆรับนั่งรับไปขอบคุณครับขอบคุณพี่รับถ่ายคลิปในห้องไปจะออกมากินน้ำปุ๊บช่อเต็มเลย ช่อเต็มเต็นท์เลยครับทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งทุกๆร้านมาผมโอ้โห เราคนเดียวเหรอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ ซาบซึ้งมากซาบซึ้งมากซาบซึ้งเข้าไปในใจมากว่าโอ้ ทำไมเขา รักออฟขนาดนี้ให้ออฟเตดฟัดเยอะขนาดนี้ยังเลยนะฮะไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
บางคำ